โอ้ กระโดดอยู่ทางโน้นอีกค่ะ โอ้ เยอะมากค่ะ ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยอ่ะ ยืนดู โอ้ ตามฝั่งก็กระโดด ปลาใหญ่ไปไล่ นู่น น้ำลงวันนี้พอเขาปล่อยน้ำลงเนาะ โอ้แต่หัวมาใหญ่ๆเลยค่ะ แต่น้ำลงค่ะน้ำลง สงสัยพายุ ที่ว่าพายุจะมานะ ทางโครงการก็เลยปล่อยน้ำลงไปอีก โอ้ นู่นนะคะ น้ำลงน้ำลงค่ะแต่ก่อนมันถึงกอหญ้า ตอนนี้ลงเลยลงไปแล้วเนี่ย นี่กอหญ้าอยู่ข้างบนเลยค่ะ น้ำลงจริงๆปลาใหญ่ก็มาไล่ปลาเล็กตามฝั่ง ไม่ได้อยู่ตะ เนี่ย ปลาเล็กที่ แป๊บพิบแป๊บพิบแป๊บตามฝั่งนี่ค่ะนี่ แต่ถ้าตัวใหญ่มา ไอ้ไม่เหลือ ไปหมดเลย พวกนี้ที่อยู่เนี่ย ย้อนแสงมองไม่ชัดค่ะ เพราะว่าปลาเยอะนะน้ำก็เลยกระพริบกระพริบกระพริบ ปลาเยอะค่ะ โอ้มืด มืดฝนจะมา เห็นแต่หนวดทีนี้เห็นแต่หนวด โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยค่ะ มืดค่ะมืดมาเลย ฝนกำลังจะมาแล้วคุณยายก็จะขึ้นไปรถแล้ว โอ้ โห มืดมาก ไม่น่าละนกไม่ออก เขารู้ว่าฝนจะมา โอ้ขอดูกลุ่มนี้ก่อนค่ะ งามมากเลยค่ะ โอ้ น้ำใสๆ เห็นชัดเลยค่ะ ถ้าไม่ชัดก็คือกล้องคุณยาย กล้องหลายปี ตามอายุขัยเหมือนคนเลย กล้อง โอ้ ไปกันใหญ่เลยค่ะ แสงไม่มี แสงหายหมดเลย กำลังมาแล้ว ฝนกำลังลงเม็ดแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ ฝนจะมาแล้ว อันนั้นตรงนั้นเป็นกลุ่มปลาใหญ่ กลุ่มปลาใหญ่ขึ้นเป็นกลุ่มนะ ขึ้นมาเหนือน้ำเนี่ยนะ กุ้งซิวก็จะกระโดดเต็มเลยค่ะ และทางนี้ก็จะเป็นกลุ่มปลาเล็ก ก็จะอยู่เป็นกลุ่มเหมือนกันค่ะ อันนี้จะติดฝั่ง โอ้ย เสียงดิ้น คุณยายก็เลยอยากส่ายกล้องค่ะ ถ้าเสียงดิ้น นู่นนะคะ นั่น นั่นนั่นนั่นกลุ่มตัวปลาใหญ่นั่น อันนั้นกลุ่มตัวปลาเล็กค่ะอยู่ใกล้ๆกันนั่น กำลังจะเข้าอุ้ยเสียงดิ้น ไปเดินไปค่ะเดินไปอีก อุ้ยดูกลุ่มนี้กลุ่มนี้ ใหญ่มาก เยอะมากค่ะ ดู อ๋อ นกบินผ่าน กินกุ้งกินซิว เอาดูนะเขาจะบินข้าม เขาจะบินข้ามไป มาเอา บินข้ามไหม ปลาเยอะเยอะค่ะตามฝั่ง ที่เป็นฟองนะปลาทั้งนั้นนะคะ ที่เป็นฟองขึ้นน่ะ นู่นน่ะ คุณยายก็จะดูนกตัวนี้ว่าจะมาใกล้คุณยาย ขนาดไหน เพิ่งเห็นคุณยายนั่นน่ะ มาอีกแล้วค่ะมา ชัดมากเลยค่ะ คุณยายไม่ขยับนะคะ ขยับไม่ได้ค่ะนั่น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  ดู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  ใกล้มากแล้วนะคะ โอ้ย จ้องคุณยายนะคะ จ้องมาก ตาแดงเห็นชัดเลยค่ะ โอ้ย ปลาดิ้นค่ะ ปลาดิ้น ออกมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาเฉยเลยค่ะ โอ้โห บินข้ามมาตรงนี้ <laughs> เนี่ยค่ะ บินข้ามมาตรงนี้ เนี่ย ไม่ไปไกล แค่บินข้าม แล้วก็ไปต่อ ดูปลาฝูงนี้ ขึ้นมาเป็นฝูงเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มค่ะ เราจะดูกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะมีกลุ่มปลาใหญ่เกาะกลุ่ม โอ้ย อะไรอะ อยู่ข้างหลังคุณยายตกใจหมดเลย อุ้ย โอ้ย เยอะมากค่ะ ดังทีเดียวเงียบกริบไปเลย ปลาใหญ่ไล่ ว้าย ตกใจ ดูค่ะ ทางโน้น ขึ้นมาแล้ว คุณยายขึ้นมานั่ง นั่งดู เยอะแยะมากมายค่ะ นู่นน่ะ นู่น ตามฝั่ง ตามฝั่ง ไอ้ลม ลม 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 ลมปลิวค่ะ <laughs> โอ้ย กลุ่มนี้ เครื่องร้อน คุณยายก็เลยขึ้นมานั่งพักค่ะ โทรศัพท์ร้อน มันแดดแล้ว ตอนนี้แดดเริ่มแรงแล้วค่ะ ได้ยินแต่เสียงยายอลิส <laughs> โอ้ ตรงกลางกลางบึงจะไม่มีนะคะ แต่อยู่ริมฝั่ง ไปเรื่อยๆนี่ริมฝั่ง เนี่ย ทางนั้นร่มไม้ มองไปก็มืด โอ้ไล่กัน โอ้โห ฝนจะตกหรือเปล่าเนาะ นกบินว่อนเลยค่ะ โอ้โห ไม่ทันเลยคุณยาย <laughs> ไม่ทันนก บินว่อนเลย ทั้งนกทั้งกา อีกแล้ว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 ค่ะอีกแล้ว โอ้ อือหือ ทำไมนกเขาบินว่อน โอ้โห อ่ะอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยเขาบินกลับมาแล้วค่ะนะ โอ้ โอ้แปลก แปลก โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ภาพบรรยากาศที่บึงใหญ่ มาชมปลาชมนกค่ะ ชมบรรยากาศที่นี่ ชมปลาชมนก ชมบรรยากาศค่ะ ธรรมชาติ ธรรมชาติค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมบ้านคุณยายกับหลานๆค่ะ คุณยายจะตามไปหาทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ภาพมืดมืด ครึ้มค่ะ